พาดู ดูวัวนายองครับ แม่เพิ่งคลอดลูกลูกพริกแดง ได้ยังมือแล้วนายอง
ได้เดือนหนึ่ง
อายุหนึ่งเดือน
หนึ่งเดือนพอดี
แม่มันลูกกระทบไทยใหญ่กับบาซิน หูก็ไม่ยาวเท่าไหร่ นี่ก็มีสายหูครับอยู่นี่หลายตัว
ไอ้ตัวเนี้ยใครว่ามันมันให้ลูกแม่มาสามตัวยันว่ามันจะเป็นสายตัวแม่นะ
อืม
เนี่ยผม
มีวัวอยู่
นี่ก็รอบนึงมือนี่แล้วเนี่ย
หนึ่งโคม
ที่ขึ้นอยู่บน นี่รอบมือนี่
ย่างสนีจริงว่ะ
อืม
ตะกี้ขึ้นหลายก็หนีอยู่เครื่องคลายออกไปนะ
ไอ้ทุกปี ปีละตัวสองตัว นาเกี่ยวเขา
ของบอกขายทุกตัวครับถ้าราคาโดนใจครับ ลูกกระทบ นี่ก็มีแปลงหญ้าบ้างครับในเปีย ตัวเมีย ตัวเมียทั้งสองตัว อยู่ว่าลูกกระทบ
ตัวเดียวกันก็ทำไม
นี่ง้อผูตัวนี้
ทำไมไม่มันคือคือแบบนี้มาแบบนี้เขาเลยเขา
นี่พ่อพันธุ์สองตัวเลยบ่นี่ตัวเดียว
ใช่ไหมนี่ใช่ไหม
อืม ตัวเมีย
นี่ของโบสถ์ของมัน
อันนี้แม่ที่ผสมพริกแดงไว้ลูกออกมาเขาลูกพริกแดง อายุหนึ่งเดือน โครงสร้างดีครับ
ว่าลูกหาย
ลูกตัวที่ห้า ยังห่วงลูกอยู่ครับ ก็มีอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดตัว ตัวนี้ผสมไปนี่
บอก
นี่รอผสม
มันมันมันสายหูมันต้องรอโดนดิ สามปี อันนี้ก็สามสิบเดือนแล้วนี่
เอางัวสาวติ
เมื่อสาว
อืม
อายุก็ได้สามสิบเดือน สองปี
สายหูสายหู เทสไปเครื่องสับอ่ะ เครื่องสับ
เจ็ดพันเบ้าใด
เดี๋ยวพามาดูเครื่องสับหญ้าครับ
เราได้ ได้หมื่นเอ็ด
เจ็ดพัน เฉพาะตัวเครื่องไม่มีมอเตอร์ ใช้หัวรถไถครับ
นะครับอยากหมุนเนี่ย เพราะมันบีบไปก่อน
อันเดอร์ซับแล้วมีปะ ที่ซับแล้วแล้ว
บ่ให้กินบ่หรอก
บ่เป็นหยังหรอก
มันบีบมันบีบไปบัดก่อนนะมันบีบ ผมบ่ดีว่าน้ำมันออก ก่อน ก่อนกิน ที่ใบมีด
สีใบมีด
นี่นั่นได้รับใบมีดอีก เกียร์รับใบมีดอีก
เท่าไหร่เจ็ดพัน
เจ็ดพัน
ถือที่เซนเนี่ย
แค่พอ
แก้งเคาะ อยู่อำเภอแก้งเคาะ วันนี้วัวอยู่ที่ บ้านนนงามครับ ตำบลนาแพงอำเภอโคกโพชัยจังหวัดขอนแก่น เบื้องต้นมานำเสนอเพียงเท่านี้ครับ